นิทานเรื่องการแสดงความสามารถอันยิ่งใหญ่ วันหนึ่งสามพี่น้อง แก้มใส พิมพ์ และปลายฟ้า พบโปสเตอร์การประกวดความสามารถพิเศษติดอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน พวกเธอตื่นเต้นมากและรีบปรึกษากันว่าจะโชว์ความสามารถอะไรดี แก้มใสหยิบกล้องวิดีโอคู่ใจขึ้นมาฝึกทำคลิปตลกสำหรับการแสดงวล็อกของเธอ พิมพ์ตั้งผ้าใบและหยิบพู่กันออกมาเพื่อซ้อมวาดภาพสด ส่วนปลายฟ้าก็โชว์ท่าออกกำลังกายและยืดเส้นยืดสายอย่างแข็งแรง เตรียมพร้อมสำหรับโชว์ฟิตเนสที่เต็มไปด้วยพลัง เมื่อวันประกวดมาถึง สามพี่น้องถืออุปกรณ์การแสดงของตัวเองมาที่เวที แก้มใสเปิดการแสดงด้วยวิดีโอตลกที่เรียกเสียงหัวเราะ พิมพ์สร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยภาพวาดสวยงามตรงหน้าเวที และปลายฟ้าก็ทำให้ผู้ชมปรบมือดังสนั่นด้วยท่าออกกำลังกายที่สนุกสนานและมีพลัง ขณะที่มองหน้ากัน พวกเธอรู้ทันทีว่าถ้ารวมพลังกันจะต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นพวกเธอจึงตัดสินใจรวมการแสดงเข้าด้วยกัน แก้มใสถ่ายวิดีโอสดไปพร้อมกับที่พิมพ์วาดภาพสีสันสดใสบนผืนผ้าใบ และปลายฟ้าก็พาผู้ชมออกกำลังกายไปพร้อมกับดนตรีสนุกๆ การแสดงรวมพลังครั้งนี้ทำให้ทั้งเวทีสว่างไสวด้วยเสียงหัวเราะ ความสุข และความประทับใจ สุดท้ายสามพี่น้องกอดกันบนเวทีพร้อมรอยยิ้มกว้าง พวกเธอเรียนรู้ว่าเมื่อสนับสนุนกันและกัน ความสามารถก็จะเปล่งประกายยิ่งกว่าเดิม